สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉัน ออมปริยางามสง่าค่ะ สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ปริมาณโลหิตทั่วประเทศขาดแคลนไม่เพียงพอต่อความต้องการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จัดโครงการบริจาคโลหิตขึ้นที่สำนักงานใหญ่ โดยมีผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้าง ร่วมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องค่ะ
เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย PEA จึงได้จัดกิจกรรม รวมพลคนสุขภาพดี สุขคนให้เท่ากับสุขคนรับ ภายใต้โครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องสุวรรณภูมิชั้น หก อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ ในโอกาสนี้ นายสุประชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วย รวมถึงมีคณะผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป มาร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับโครงการดังกล่าว PEA ได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปี เพื่อสนับสนุนโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ตลอดโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ในการช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็นต้องรับโลหิตในการรักษาโรค ขณะเดียวกันยังเป็นการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม การมีจิตสาธารณะ ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นการได้ทำบุญแล้ว ก็ยังมีผลดีต่อสุขภาพอีกด้วย
ได้ทราบข่าวว่าประเทศไทยเราขาดขาดแคลนเลือดนะฮะสภากาชาดไทยขาดแคลนเลือดนะครับ ประกอบกับนโยบายของผู้ว่าการที่ให้คนกฟภเนี่ยบริจาคให้ได้ สิบ ล้านซีซีต่อปีนะครับ ก็เลยจะมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้ด้วย เพื่อที่จะเอาเลือดไปช่วย ผู้ป่วยท่านอื่นๆต่อไปนะครับ ได้บุญด้วยนะครับ
เป็นคนชอบบริจาคโลหิตอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าการบริจาคโลหิตเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งตนเองแล้วก็ของผู้อื่นด้วย ที่เขาต้องการโลหิตที่ใช้ในการผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆครับการไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับมาร่วมบริจาคด้วยกันครับ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า PEA ได้เริ่มรับบริจาคโลหิตมาตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า มียอดบริจาคโลหิตแล้วกว่า สองจุดสองสี่ ล้านซีซี จากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหารและพนักงาน PEA ทั่วประเทศ ส่งผลให้ยอดบริจาคโลหิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปริมาณรวมกว่า เก้าสิบแปด ล้านซีซี
การบริจาคโลหิตนอกจากจะทำให้สุขภาพดีแล้ว ยังมีประโยชน์ในเรื่องการช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะผู้ที่มีความต้องการโลหิตในการรักษา ซึ่งปริมาณโลหิตที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้ PEA จะส่งมอบให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ